วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระ
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บผม
ครับผมโอเลี้ยงเชิญยิ้มคนหัวหมอคนที่รูปหล่อไม่เปลี่ยนแปลงขอรายงานตัวครับท่าน
ผมอั๋นฟันเหยินคนเดิมครับ
ผมหมูหวานอ้วนๆคนนี้ครับผม
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการที่สนุกสนานและมีสาระดีๆอย่างนี้คือรายการเจาะข่าว
เจาะข่าว
เล่าขำกับสามอ
มาสามอ
มาเหมือนสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะนี่คือออ่างนะ
อะไรอ่ะ มันอ
ถ้าเป็นออ่างแล้วถ้าเป็นตัวอื่นจะทำไงเนี่ย
เป็นตัวอะไรเดียวเอาผอพึ่ง
ฮะ ครับ สามผอ
ผอพึ่ง
สามผอไม่ได้
ไม่ได้นะ
ฮะ
สามอดีแล้ว
สามอครับมีอโอเลี้ยงออ่านและออ้วนๆนะครับครับซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำครับทาง
ครับผม
MV5 แห่งนี้ครับท่านครับ
ครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับผม
ครับและเสาร์อาทิตย์เราก็ยังมีรายการที่สนุกสนานและมีสาระดีๆเช่นกันครับ
คือรายการ
รายการเจาะข่าวเอาไซด์ท่านผู้ชมครับ
เป็นรูปแบบยังไงครับ
เราจะลงพื้นที่กันเลยล่ะนะฮะ
ไปลงพื้นที่หาคะแนนเสียง
ครับหาคะแนนเสียงเยี่ยมเยียนพบปะพี่น้องประชาชน
ครับผม
ครับผมเพื่อที่
เพื่อจะไปเป็นนายก
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่กันใช่ไหม
เราจะลงพื้นที่ไปลุยเลยครับว่า
ครับ
ที่ไหนที่มีของดีของแปลก
ฮะ
สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
ครับ
เราจะลงไปเจาะถึงพื้นที่เลยนะฮะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็เวลา
ถูกต้องครับ เวลา
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ฮะ
ทาง MV5 แห่งนี้นะครับ
ครับ
ในรายการเจาะข่าวเอาไซด์นะฮะฉะนั้นสรุปว่า
สรุปว่า
เราพบกันทุกวันให้จันทร์ถึงอาทิตย์เวลาเดิม 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง MVTV
ถูกต้องครับ
5 ไปทั่วทิศดูทั่วไทยใกล้ทั่วโลกครับท่านครับ
โอ้โห อันนี้คือสโลแกนของช่องเรา
แม่ สโลแกนของช่องเรานะฮะ
ใช่ไหม
แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถดูรีรันย้อนหลังได้อีกนะฮะ ก็คืนนี้ดูยังไม่หนำใจพรุ่งนี้เช้าตื่นมา
เวลา
5:30 มาเปิดดูช่อง MV5 อีกเช่นเคยนะฮะ
ได้อีกครับ
ก็เวลาเดิมเนี่ย 5:30 ถึง 6:30 ครับผมถ้าจะดูซ้ำอีกทีก็เรียนเชิญดูได้เลยนะฮะ
ครับ ถูกต้องแล้วครับผม
ครับสามารถดูทางโทรศัพท์ได้ไหม
ได้ครับผมท่านที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ iPhone ก็ดี iPad ก็ดีนะครับหรือใช้ระบบ Android นะครับผมก็เข้าไปโหลดนะครับแอปพลิเคชันนะครับ
ครับ
MVTV นะครับโหลดก็มาติดตั้งไว้ในตัวเครื่องฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
ดูกันได้เลยนะฮะ
อยู่ที่ไหนก็ดูได้
ดูได้เลยครับท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านรายการเรามาได้เลยนะครับจะส่งกำลังใจถึงใครจะทักทายกันจะทักทายเพื่อนคนรักเลยก็ว่าไปหรือจะมาทักทายพิธีกรก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
ใช่แล้วครับ ได้หมด หรือทักทายแฟนคลับในรายการกันเอง
แฟนคลับทักทายกันเองก็ว่ากันไปนะผ่านรายการเจาะข่าวเล่าขำเราเนี่ย
ก็ได้ ครับ
หมายเลข SMS ก็ 4642201 ครับท่าน
ครับผมถ้าเกิดมีภาพสวยๆอยากให้พวกเราได้รับชมกันนะครับก็ส่งมาเป็น MMS นะครับที่หมายเลข 4642311 นะจ๊ะ
หรือว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะฮะโทรมาเล่าเรื่องขำๆให้พวกเราได้ฟังกันในช่วงที่2ของรายการนะฮะ
ครับ
หรือว่าจะโทรมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆให้พวกเราได้ไปเจาะข่าวเอาไซด์กันก็ที่เบอร์โทร 029349127 ถึง 8 ครับ
ครับผมเจาะข่าวเล่าขำเราแบ่งเป็น3ช่วงรายการด้วยกันครับ
ช่วงแรก
ช่วงแรกเราจะเป็นช่วงที่เราจะนำข่าวสารที่เกิดขึ้นแต่ละวันข่าวทั่วๆไปนี่แหละ
ครับ
นำมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบว่าวันนี้มีข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงละเลงข่าวไม่แน่นะครับเราเล่าข่าวคืนนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าอาจจะอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์หรือทางสื่อทีวีก็เป็นได้
ครับ
ผมเพราะว่าเราข่าวเราอัปเดตตลอดเวลาครับ
ช่วงแรกคือช่วง
ละเลงข่าวนะฮะ
ครับผมช่วงที่2ของรายการนะครับผมจะเป็นช่วงเรื่องเล่าขำๆครับจากพวกเรา3คนครับแล้วก็เรื่องเล่าขำๆจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็สามารถร่วมสนุกกับเราได้นะครับโดยยกหูโทรศัพท์โทรเข้ามาเล่าเรื่องขำกับเราได้เลยนะครับ
ช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะช่วงประชันคลิปนะฮะเรา3คนจะจัดคลิปสนุกสนุกนะฮะคลิปฮาๆจัดเต็มให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยครับผม
ครับผมและสุดท้ายก็สุภาษิตของไทยวันนี้สุภาษิตนี้แปลว่าอะไรความหมายอะไรท่านก็จะได้ทราบในรายการของเรานะบางทีท่านไม่มีเรื่องขำจะโทรมาทายปัญหา
ได้ไหม
โทรมาได้เลยนะ
โทรมาพูดคุย
พูดคุยในรายการเราโทรมามีตังค์ให้ยืมไหมอะไร
เรื่องคุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตังค์
คุยได้ทุกเรื่อง
ครับผม
ยกเว้นเรื่องเงินไม่ต้องคุยกัน
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับในอีกสักครู่เราพบกันในช่วงนี้เราพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
สักครู่
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ
ครับท่านผู้ชมครับรายการเจาะข่าวเล่าขำเราพบกันวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะฮะ วันจันทร์ที่ 11 มีนาคม 2556 ครับท่าน
ถูกต้องแล้ว
วันนี้ก็สมาชิกในทีมงานเราก็เช่นเคยนะฮะวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนอีกเช่นเคยบุ๊ชฉีกยิ้มครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ
หลังจากที่ว่าง หลังจากที่ไปเกี่ยวข้าวมาครับ
ไปเกี่ยว
พูดอย่างนั้นดิ ที่ผมมาเนี่ยผมไม่มีงานครับ
จะบอกทำไม
ก็เลยมาทำงานก็เลยมาทำงานนะ
ใช่ครับ
นี่พูดให้งงทั้งนั้นนะ
พูดให้งงว่างๆเราก็แวะเวียนกันมาสลับสับเปลี่ยนกันมาอย่างนี้แหละนะครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างฮะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็
เป็นไงพี่
โอ้คงจะสนุกสนานพอสมควรสำหรับรายการเจาะข่าวเอาไซด์นะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยเลย
ก๋วยเตี๋ยวกะลาของ
ก๋วยเตี๋ยวกะลาลุงเผ่าแล้วก็ไปสวนลุงสวัยไปดูผลไม้นานาชนิด
ผลไม้แปลกๆใช่ไหม
ครับผมเต้นต้นไม้เต้นระบำได้อะไรได้พวกนี้
ใช่
นะฮะนี่แหละฮะสิ่งแปลกๆที่เราจะนำมาเสนอในวันเสาร์อาทิตย์ ยังไงก็จะลืมติดตามชมกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
อ้าวไม่เสียเวลาเรามีข่าวเยอะเลยวันนี้นะ
ใช่แล้ว
เข้าสู่ในช่วงแรกเลยครับในช่วง
ละเลงข่าว
แม่ช่วงนี้อย่างว่าหน้าแล้งนะครับตามต่างจังหวัดต่างๆบางที่ชาวบ้านเขาก็จะผันจากหน้าแล้งไม่รู้จะทำอะไร
ทำไมพี่ นั่นแหละ
ไปหาสร้างรายได้พิเศษทำนู่นทำนี่บางคนเก็บของป่าขายมั่ง
อ่า
บางคนก็แล้วแต่ไปรับจ้างไม่รู้กันนี่
เห็นว่า ไปทำเก็บแมลง
ที่อีสานนี่เขาจะส่วนมากเขาจะเก็บแมงขายไอ้ทำเฮ้ยแต่ก่อนที่ไหนที่เขาเก็บแมลงนะพวกแมงกินูนแมงจิ้งหรีด
พวก แถวสกลนคร
แถวสกลนคร
แถวสว่างแดนดิน
พูดถึงหน้าแล้งเนี่ยควรระวังไฟป่า
อันนี้เรื่องจริงแห้งอากาศ
ใช่ไหม
ครับ
แห้งไง
แล้วทำไมเขาไม่เอาไฟป่ามาขายอ่ะ
ใช่ขายดีมาเฮ้ยไอ้บ้า
ของป่าเหรอ
ของป่า
ของป่าเหมือนกันนะ
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่ใช่เนื้อสัตว์
แหมเดี๋ยวอีกสักหน่อยมึงก็เอาฤาษีจากป่ามาขายเลยของป่าไอ้งามไส้
เอาของป่าเพราะบางคนชอบไปเผาป่าแล้วเอาผักหวานไปขาย ผักหวานแล้วไข่มดแดงจะเกิดขึ้นตอนหน้าแล้งนี่นะ
เออ ใช่ใช่ใช่
มันคู่กันไข่มดแดงวันนี้
พูดซะหิวอีกแล้วเนี่ย
โอ้วันนี้
โอ้พูดถึงเมื่อเช้าได้กินแล้วอร่อยมาก
กินไข่มดแดงเหรอ
ไข่มดแดงกับผักหวานครับเพราะว่าเขาเสียวมาจากอีสานครับ
แล้วเหรอ
ส่วนมากสิมาจากแถวขอนแก่นแถวบ้านไผ่นะครับหรือไทยชัยภูมิ
แหม่
โอ้นี่คนอีสานเหรอ
ครับผม
โอ้ยขี้เดียดขี้เดียดอะไร
ที่เด็กคนอีสานนะ
โอ้ยอย่าแยก
พอพูดถึงภาคอีสานรู้กลับบ้านเก่าทุกทีเลย
ไม่เขาจะรวมตัวกันเกษตรกรนะหรือชาวบ้านเนี่ย
ทำไมพี่
บางคนได้ผักหวานบางคนได้ไข่มดแดงมา
ไข่มดแดง
ครับ
ก็เหมารถกันมาเหมารถปิกอัพหรือรถอะไรกันมาเนี่ย
มาทำอะไร
จ่ายรวมกันจ่ายค่าน้ำมันมาด้วย
เช่าเข้ามา
มาขายในตลาดบางทีนนทบุรีมั่งขายในตลาดนะฮะ
เห็นมีตลาดบางใหญ่ก็มีนะ
แถวบางใหญ่ก็มีฮะเขาก็มาเราขายหมดนะ
มี เขาใส่เป็นกระทงขายเขาใส่เป็นกระทงขาย
ใช่ใช่ครับ
โอ้เขามาไกลนะ
เขามาไกลอ่ะ
ขับมอไซค์มาเนี่ยนะ
โอ้ยบ้าเขากูบอกว่า
เขาเติมน้ำมันเขา
เช่ารถมามึงไม่ได้ฟังเลย
เช่ารถมาเขาบอกว่าเช่ารถมา
ก็รู้แล้ว
เขาไม่เหมือนมึงนี่ขับมอเตอร์ไซค์มา
ตลาดศาลาน้ำร้อนจะมีคนแก่ๆอยู่คนหนึ่ง
อะไร
นี่
คนแก่ๆขายหน่อไม้ขายหน่อไม้ป่า
ใช่
ใครผ่านไปผ่านมาช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะครับ
ทำไมอ่ะ
แม่ผมเองครับ
เหรอ <laughs> ที่ไหนที่ตลาดไหน
ศาลาน้ำร้อน
ศาลาน้ำร้อน
เหรอชื่ออะไรว่าศาลาน้ำร้อน
ตลาดศาลาน้ำร้อนไงแถว
ตรงนี้ไง
อรุณอมรินทร์
ตรงไหน
อรุณ
มีศาลาน้ำร้อนกับศาลาน้ำเย็น
นี่บ้านคุณเหยิน
อ๋อเหรอ
บ้านผม
เขา
เอาเหรอครับผม
แถววัดหลวงพ่อวัดน้อยแถวนั้นแหละ
โอ้วัดหลวงพ่อ
ข่าวเขามีว่าไงวันนี้
อ้าวไปที่อีสานแล้วที่อุบลราชธานีแหละครับครับอำเภอหน้าเยียว่าซั่นว่า
ครับ
นาเยีย
ปิดเทอมเด็กๆเด็กน้อยครับเด็กน้อยที่อีสานบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดนี่แหละ
เด็กเล็กๆอ่ะ
ครับ
ไปคล้องหากระป๋อมขายไปแล้วได้ครับ
ผมงงอยู่อะไรกระป๋อม
กระป๋อมนี่คือกิ้งก่า
กิ้งก่านี่อะไรนะ
กิ้งก่านี่กระป๋อม
กิ้งก่า
กระป๋อม
อย่างกิ้งจก
ขี้เกียม
ขี้ข้างคาก
คางคกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ข้าของกู
ของเขาของเขา
งงอะดิจิ้งจกนี่อะไรนะ
จิ้งจกนี่ขี้เกียม
คางคก
ขี้ข้างคาก
กิ้งก่า
ขี้กระป๋อม
ไอ้บูธ
ขี้เหนียวเฮ้ย
แฮ่ ขี้เหนียวไง
ที่ไหนยังไงอ่ะ
มันขี้เหนียวมันยืมตังค์มาให้
ลิโพเหลือครึ่งขวดไปแอบกินอยู่หลังรถ
บ้าเปล่า นี่แต่ผลไม้ก็เรียกไม่เหมือนกัน
เฮ้ย
ผลไม้กล้วยเดี๋ยวเอาใหม่
ยังไง
ผลไม้เอาไม้มา
เดี๋ยวเอากล้วยเลยเหรอ
กล้วยมาก่อนไม่ได้ต้องมาตัวอื่นก่อน
เอาฝรั่ง
ฝรั่งนี่บักสีดาผลไม้อีสานต้องมีบักนำหน้า
อ๋อถ้าเกิดไม่มีบัก
ถ้าไม่มีบักไม่ใช่ผลไม้อีสานนะต้องมีบักนำหน้า
ฝรั่งนี่เขาเรียกอะไรนะ
บักสีดา
อย่างมะละกอ
บักฮุง
ฟักทอง
บักอื้อ
อย่างแอปเปิ้ล
ที่บ้านไม่มีกินแล้วครับเรียกไม่ถูกครับ
ไป
ไปดูครับผู้สื่อข่าวรายงาน
ว่า
ที่อำเภอนาเยียอุบลราชธานีแหละครับเด็กน้อยจำนวนมากครับใส่เวลาว่างในช่วงปิดเทอมเนี่ยครับพี่น้องครับไปจับกระป๋อมหรือกิ้งก่าว่าสันว่าโอ้ มาประกอบอาหารและจำหน่ายเป็นอาชีพเสริมว่าสันว่าเนื่องจากชาวบ้านนิยมบริโภคกิ้งก่าและขี้กระป๋อมเนี่ยในช่วงฤดูแล้งเพราะว่าเชื่อว่าถ้าเป็นกิ้งก่าที่บ่มีพยาธิครับช่วงฤดูแล้งกิ้งก่าไม่มีพยาธินะ วิธีการจับกิ้งก่าตามภูมิปัญญาชาวบ้านนั้นจะมี2วิธีคือ
ใช้อะไรบ้าง
การจับโดยใช้วิธีคล้องด้วยบ่วงคล้อง
ใช่
และอีกอันหนึ่งจับตายด้วยการเอาคือกิ้งก่าหนังกระติกยิ่งครับกลางคืนขณะกิ้งก่านอนหลับได้ใส่ลูกดอกหรือหนังกระติกยิ่งเปี้ยงไปเลย เด็กชายเตี้ยหรือชาวบ้านครับ
เตี้ยเนี่ย
บักเตี้ยน้อยนี่แหละอำเภอนาเยียเราว่าอันก้อยกระป๋อมนี่เป็นอาหารที่รับความนิยมของคนในพื้นที่นะครับเด้อเพราะรสชาติมันแซ่บหลายครับพี่น้องครับแล้วก็กระป๋อมหรือกิ้งก้าที่ว่านี่เป็นอาหารโปรดของชาวอีสานครับเขามักสิไปประกอบอาหารในช่วงฤดูแล้งฤดูฝนบ่นิยมกินกิ้งก้าครับเพราะว่าขี้กระป๋อมมันมีพยาธิหลายเพราะฤดูฝนนี่ครับ ฤดูฝนมันขี้กระป๋อมนั่นกินอาหารมันจับกินแมลงแล้วมันมีขี้กระตือกหลายครับก็เลยบ่กล้ากินครับแต่ว่าจับกินหนาแล้งแหละครับทางนี้เนื่องจากกิ้งก่าจะกินอาหารพวกแมลงที่มี ที่มักมีไข่พยาธิตามวงจรชีวิตจะเข้าไปเจริญเติบโตในท้องกิ้งก่านะ
ไม่มีพยาธิ
ครับผมกิ้งก่ามันถ้าหน้าฝนมันมีแมลงให้กินเยอะไงพอมันกินเยอะแมลงก็จะไปสะสมในท้องมันก็เป็นพยาธิขึ้นมาหรือเป็นขี้กระตือกนะ
ขี้กระตือกนี่คือ
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าขี้กระตือก
พยาธิ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ช่วงหน้าแล้งอาหารมันมีน้อยอาหารมันมีให้กิ้งก่ากินน้อยมันก็เลยไม่มี แมลงให้กินก็เลยพยาธิมันไม่ค่อยมีครับแล้วก็เป็นช่วงที่กิ้งก่าวางไข่ด้วยในช่วงฤดูแล้งเนี่ยทางนี้กิ้งก่าที่นิยมจับไปขายประกอบอาหารในภาคอีสานก็คือกระปอมแดงครับกระปอมก้า
คอแดงกระปอมคอแดง
กระปอมข้อแดงเนี่ย
มันจะยังไง
หลังจะมีลำตัวจะมีสีครีมแต่เวลาอาบแดดมักจะเปลี่ยนสีที่คอเป็นสีแดงเรื่อแล้วก็กระป๋อมอีปิก
อะไรคืออีปิก
กระป๋อมอีปิกครับ
มันเป็นยังไงอะพี่รู้ไหม
แล้วก็กระป๋อมอีปิกผมยังไม่เคยเจอตัวผมเองคนอีสานแต่ผมก็ลืมไปแล้วว่าเป็นยังไงแล้วก็กระป๋อมที่มีขนาดเล็กก็กระป๋อมข้อแดงมีลวดลายทั่วตัวครับผมแล้วก็กระป๋อมใหญ่ที่สุดคือกระป๋อมเขียวกระป๋อมเขียวหรือเขาเอิ้นว่ากระป๋อมกากระป๋อมกามางโลกสีมีสีเขียวแล้วจุดน้ำตาลหลากสีครับส่วนกระป๋อมปีหรือกระเลือกกิ้งกาบินเนี่ยกระป๋อมบินเนี่ยบ่นิยมมากินเป็นอาหารเพราะว่าจับมันบ่ได้ครับเพราะที่จับมันบินหนีครับ
มันบินได้เหรอ
กระป๋อมบินมีกิ้งก่าบินน่ะ
คล้ายๆกระรอกบินอะไรพวกนี้
อันนี้กิ้งก่าเพราะมันจะบินมันจะมี
ผังผืดมีผังผืดออกมา
ผังผืดตรงนี้ครับมันจะไปแล้วแฟบเร็วเลย
จริงๆแล้วเขาจับมาหน้าแล้งเพราะว่าหน้าฝนนี่มีพยาธิ
ใช่
นะกระป๋อมนี่กินไปมันจะมีพยาธิแต่ว่าหน้าฝนหรือหน้าแล้งก็ต้องจับกินเพราะว่าไม่มีกิน
ก็ต้องกินกันของธรรมดา
แต่กิ้งก่าเนี่ยมันจะอยู่แต่เวลาหน้าแล้งจะไปหามันอยู่ตามต้นไม้นะไปเอาหนังกระติกไปยิงแล้วไม่ลูกดอกที่เป่าปุ๊บไปโดน บางคนนี่แม่นมากนะ
พูดไม่เคยทำ
แต่ตอนเด็กเคย
อยู่แล้ว
แต่ว่าเอามาย่างไฟมาปิ้งนี่แซ่บหอมครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่กล้ากินแล้วเดี๋ยวนี้ไม่กินเพราะสงสาร เพราะว่าอย่างน้อยสุดว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีคือกิ้งก่าเนี่ยเป็นตระกูลไดโนเสาร์ดั้งเดิมนะ
ใช่ใช่
มันน้อยลงมาน้อยมาแต่ก่อนอันนี้เรื่องจริงครับ
ก็เป็นลูกหลานเหลนของไดโนเสาร์กิ้งก่าเนี่ย
แล้วก็ไข่กระป๋อมนี่แซ่บได้ไข่น้อยๆมันมันดีเลย
มันอยู่ไหนอะไข่
มันอยู่ในท้องมันอะไรไข่มันอะบางทีอะ เรายิงไปบางทีเจอไข่มันอยู่ใน
มันท้องอยู่เหรอ
ครับบางทีน่าสงสารกิน โอ้
แต่อย่างว่ามันเป็นเกิดมาเป็นวัฏจักรไงอาหารเราก็อย่าไปคิดมันมากพี่
อย่าไปคิดมาก
ใช่ครับ
เดี๋ยวปิดเทอมมาหากระป๋อมกัน
นี่จากข่าวกระป๋อมไปดูข่าวไก่กันบ้างดีกว่า
ไก่
เนี่ยจับนักพนันบ่อนไก่ครับบ่อนไก่ชนด้วยนะไม่ได้บ่อนไก่ธรรมดา
ไก่ชนด้วย
บ่อนไก่ชนไม่ใช่บ่อนไก่แถวคลองเตย
อ๋อไม่ใช่นะ
นี่บ่อนไก่
เสียงไก่ อันนี้ไก่ตีปีก
ยังไง
ไม่ดังเลยพี่ เดี๋ยวตีปีกไม่ดังอ่ะ
ยังไง
ดังทำมาดิ
ไม่ดัง
มันไม่ดัง
อ่ะ
ตีปีกไม่ดัง
ยังไง
เดี๋ยวทำให้
โอ้ยเดี๋ยว ตีเอง
อ๋อตีเองนะ
นี่เสียงไก่เหรอ
เสียงไก่ครับ
ไก่อะไรเนี่ย
นะ
ไก่อะไร
ไก่นั่นแหละ
ไก่แจ้
ไก่ ไก่แจ้
แล้วไก่ต้ง ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไม่มีเหรอ
ไก่ย่างก็ดัง
ไก่ย่าง
เสียงอะไรอ่ะ
ไก่ย่างไง
ไอ้บ้าดิไม่ไก่ทอด
เขาไปจับที่ไหนไปจับที่ไหน
จับที่จังหวัดลพบุรีครับผม
ครับผม
จับนักพนันบ่อนไก่ชนกว่า 400 คนครับ
ครับ
ทางพันตำรวจเอกสุพโยชน์นะครับ ทารีไทยนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีนะครับนำกำลังตำรวจกว่า 50 นายครับล้อมจับนักพนันที่เล่นพนันไก่ชนที่สนาม ชนไก่บ้านชีนี่ครับผมหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับบ่อนไก่นี้นะครับตั้งอยู่ริมคันคลองชลประทานที่ 16 ทางขวาครับ
16 ขวา
ครับ 16 แต่อยู่ทางขวา
แถวนั้นเขาจะเรียก16 ขวา 16 ซ้าย
ใช่
7 ขวา 7 ซ้ายนะครับ
จับนักพนันได้กว่า 400 คนพี่
ครับ
ทางพันตำรวจเอกสุพโยชน์เนี่ยนะครับกล่าวว่าที่จับนักพนันนะครับที่สนามชนไก่บ้านชีเนี่ยนะเนื่องจากการนะครับการที่บ่อนไก่ตีเนี่ยนะเขาบอกว่าเปิดในวันอาทิตย์ ทางบ่อนไก่ตีในบ้านชีเนี่ยนะได้ไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดสนามชนไก่แต่มีการลักลอบเปิดบ่อนไก่กันเนี่ยเป็นประจำนักเลงไก่เนี่ยมาทั่วทักสารทิศครั้งนี้สามารถจับนักพนันในบ่อนเนี่ยในบ่อนไก่ชนเนี่ยได้กว่า 400 คนครับของกลางนะครับไก่ชนเนี่ยกว่า 20 ตัวพร้อมกับสังเวียนสั่งให้ทางพันตำรวจเอกเฉลิมชัยมณีวันครับผู้กำกับสภ.บ้านหมี่ครับได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนทุกนายครับมาช่วยกันทำสำนวนเพื่อที่จะส่งฟ้องและเปรียบเทียบปรับกันต่อไปครับ
ไก่ชนตัวหนึ่งก็ราคาก็หลายหมื่นบางตัวเป็นแสนนะ
ใช่ใช่
อ้าวถ้าจับไปของโอ้โหถ้าไปเป็นของกลางแล้วจบเลยเนี่ย
400 คนนะพี่
ไก่
จะไปอยู่ไหน
ไก่20 ตัวเนี่ย
20 ตัวนี่ก็ถือว่าไม่น้อยนะ
แล้วของกลางเนี่ยเป็นไก่เนี่ยเขาจะเอาไปเรียงวางหรือเปล่า แบบที่จับยาบ้าได้อะ
แล้วก็เอายาบ้ามาเรียงเป็นแผง
มันจะตีตุ๊ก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 หรือเปล่า
ก็สังเกตเวลา
ไปเลี้ยงเขาเนี่ย
ตำรวจจับอะไรได้ก็ต้องเอาแถลงข่าวสื่อมวลชน
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างจับอาวุธสงครามได้ก็มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเอาอาวุธสงครามมาเลี้ยง
ใช่
จับยาบ้าได้ก็เอาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเอายาบ้ามาเลี้ยงเขียนว่าของกลางจับไก่ไม่ได้เอาไก่ขึ้นโต๊ะแล้วเขียนว่าของกลาง แล้วนี่จับคดีข่มขืนมันไม่ของกลางขึ้นมาโชว์
ใช่เอาขึ้นมาโชว์
มันจะได้เห็นกันเลยจะๆเลยดีกว่านะ
อนาจารย์บ้าแล้วใครจะไปทำได้ล่ะ
ไก่น่าเสียดายนะไก่ชนด้วยเนี่ย
โอ้ยนี่20 ตัวนี่มูลค่าหลายแสนนะเนี่ย
เรื่อง
แล้วทำไงทีนี้
ทำไงอ่ะก็เปรียบเทียบปรับกันไปเปรียบเทียบปรับ
อ๋อเอาไก่กลับบ้านได้
ไก่กลับบ้านได้
ของกลางจะ
ไก่กลับบ้านได้
ประกันตัวไก่ไง
ประกันตัวไก่ ไก่เฉลยแล้วไงเนี่ย
เอาที่คนดูนะ
ไก่ไม่ใช่ผู้ต้องหา
เอาไม่ใช่
คนผู้ต้องหาเขาประกันคนก่อนแล้วค่อยไปเอาไก่ออกมา
ไม่ใช่ประกันไก่
ผม ไปดีกว่า
ทำไม
ไม่ไหวเลยไก่ไปเอาไก่ผู้ต้องหาซะแล้ว
ไก่ผู้ต้องหาบ้าไก่ ขันเนี่ย
เรื่องมันมีเรื่องเล่าให้ฟังเรื่องสั้นๆกับพ่อตากับลูกเขยชอบตีไก่กันเงี้ยกับพ่อตาเขาจะใส่สโลงไอ้พวกบ้านนอกเนี่ยเวลาตำรวจเข้ามาเงี้ยแหละตำรวจเข้ามาคนก็แตกคือ
ใช่
แตกคือก็พ่อตาก็วิ่งนำลูกเขยไปพ่อตาก็วิ่งนำแล้วไปลอดลวดหนามลอดลวดหนามเสร็จปุ๊บ พ่อตาเขาก็ไม่ใส่กางเกงใน ก็ลูกเขยก็มุดตามตูดนะแล้วใส่สโลงแล้วของคนแก่ ลูกเขยกำลังดูดบุหรี่อยู่ ก็บุหรี่นึกทะลึ่งเอาบุหรี่ไปจี้ของพ่อตาพ่อตาสะดุ้งหุ้ยไอ้ทิศอย่าตามพ่อมา
ทำไมอ่ะ
ตอนเนี้ยแตนมันต่อยพ่อแล้วลูก ที่ไหนได้โดนลูกเขยแกล้งไงเนี่ยมัน
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่อง
น่าจะเอาไว้เรื่องเล่าแล้วเนี่ย
ไม่เอา
ขำแล้วเนี่ย
ข่าวต่อไปข่าวต่อไปอ่ะ
ข่าวต่อไปครับ อะไรตีทำไม
เอาข่าวต่อไป
ครับผม งูประหลาดครับตัวสีฟ้า
อะไรนะ
งูประหลาด
งูประหลาด ตัวสีฟ้าครับในตาสีทอง
นี่ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
ไหมงูสีฟ้ามีเหรอ
ก็มีแต่ผิวพม่าในตาแขก
ใช่ อันนี้งูสีฟ้าในตาสีทอง
ต้องเป็นงูอะไรนะ
ไปเลยงูอะไรช่างมันเถอะ
ครับผู้สื่อข่าวครับจังหวัดสุพรรณฮะได้รับแจ้งจากดาบตำรวจนพพรอ่อนดีนะฮะผู้บังคับการฮะ
ผู้บังคับหมู่ผู้บังคับการบ้านมึงดิ
ไม่ได้ผกก
โอ้โหผู้บังคับการเป็นเทศดาบตำรวจเป็นผู้บังคับการได้บ้า
ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสภ.สองพี่น้องแน่
นี่
จังหวัดสุพรรณบุรีว่าพี่ชายของตนเนี่ยคือนายทศวรรษฮะแผนพงพักนะฮะอายุ 48 ปีสามารถจับงูประหลาดตัวสีฟ้ามาได้
เขาพ่นสีมันหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกมัน
นี่งูอวตารหรือเปล่า
งูอวตารใช่แล้ว ครับจึงเดินทางไปตรวจสอบพบว่างูตัวดังกล่าวเนี่ยฮะ
ลำตัวเท่าไหร่
มีในตาสีทองลำตัวเนี่ยใหญ่ประมาณ2 นิ้ว
ครับความยาวเท่าไหร่
ความยาว60 เซนติเมตรส่วนหัวจรดหางนะฮะมีสีฟ้านะครับส่วนปลายเนี่ยมีสีน้ำตาลเข้มถูกเลี้ยงอยู่ในตู้กระจกครับจากการสอบถามนาย พศวัตนะฮะพบว่าในคืนวันที่ 9 มีนาคมขณะที่ตนเนี่ยกำลังขับรถจักรยานยนต์เนี่ยกลับบ้านทำธุระนะฮะเพื่อเข้าบ้านสังเกตเห็นงูสีฟ้าเนี่ยสะท้อนแสงเลื้อยผ่านนะฮะ
สะท้อนแสง
เข้าไปยังหน้าประตูบ้านตนเนี่ยเกรงว่างูเนี่ยจะไปกัดทำร้ายคนในบ้านตนจึงรีบวิ่งเอาสวิงปลาเนี่ยไปช้อนตะปบไว้ นำมาขังไว้ในตู้กระจกจนตอนเช้าเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ฮะในหมู่บ้านทราบเรื่องนะฮะมาขอดูบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นเลยงูสีฟ้าแปลกประหลาดแบบนี้ ซึ่งชาวบ้านนะให้ความสนใจมามุงดูกันจำนวนมากนะครับทางด้านดาบตำรวจนะฮะนพพรกล่าวว่า
เนี่ย
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีทีเดียวครับที่พบงูตัวนี้เนื่องจากมีลักษณะเด่นและตรงกับปีงูเล็กหรือว่าปีมะเสงนี่เองครับ ซึ่งอาจจะเป็นโชคลาภหรือนำสิ่งดีๆเนี่ยมาให้กับคนที่เจอ ครับเบื้องต้นครับได้ทราบว่างูสีฟ้าตัวดังกล่าวนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นงูชนิดใดนะครับแต่มีพิษหรือไม่ไม่รู้ต้องไปลองพิสูจน์ดูกันเองนะครับ
ยังไม่รู้ว่างูมีพิษหรือเปล่าแต่
ไม่รู้ว่าพันธุ์ไหนด้วย
ต้องให้สัตวแพทย์มาดูก่อนนะต้องให้สัตวแพทย์
ถ้างูพิษมันถ้างู
แมมบ้าที่มันหลุดตอนน้ำท่วม
ไปเสา
green mamba
Green Mamba
อันนี้มัน
เคียง
อันนี้มันต้องสีฟ้า
อันนี้มัน blue mamba
มันเลื้อยตากแดดทุกวันสีอาจจะตก
Blue mamba
Blue
เลื้อยตากแดดทุกวันสีตก
มี
คุยกับมันก่อน
เลื้อยตากแดดอะไร
สีตก
เลื้อยตากแดดอะไรสีตกอะไร
สีตก
บ้าเปล่างูสีตกไง
ไม่ใช่จิ้งจก
นี่งูพ่นสี
อาจจะเปลี่ยนสีได้เหมือนกิ้งก่าไง
แล้วแต่มึงจะพูดอะไรก็พูดไป
ข่าวดีมาบอกเช่นเคยครับ
ครับผม
ทางกระทรวงคมนาคมนี่
ทำไมครับ
เทเลยนะ
เทเลยครับ
ไม่ใช่เทกระจาดแต่เทงบเลยครับ
โอ้
เทงบ2 ล้านล้านบาทลงใต้เชื่อมไทยมาเลสิงคโปร์เนี่ยเห็นไหมนโยบายทางขนส่งคมนาคมไหมรายละเอียดจะเป็นไงเข้าสู่ในช่วง มีข่าวดีมาบอก ช่วง มีข่าวดีมาบอกคมนาคมเทงบ2 ล้านล้านบาทลงใต้เชื่อมไทยมาเลสิงคโปร์นะขอรับกระผม นายจุลาสุขมานพผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรสนข.กระทรวงคมนาคมกล่าวในงานสัมมนาการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน2 ล้านล้านบาทประเทศชาติและประชาชนวงเล็บภาคใต้ได้อะไรว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในส่วนของภาคใต้จะเป็นการเชื่อมโยงเส้นทางไปยังประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์เพื่อให้ไทยได้เป็นศูนย์กลางอาเซียนหลังเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ในปี 2558 โดยการพัฒนาระบบรางท่าเรือและถนนเป็นหลักโดยใช้งบประมาณเบื้องต้นประมาณ10%ของ2 ล้านล้านบาทอย่างนี้ต้องกดไลค์ให้เลยครับสำหรับกระทรวงคมนาคมนะโขรับ เจ้านายนี่
เยี่ยม
นี่โครงการนี่ก็จะเปิดก็ไม่ว่าจะเป็นระบบรางนะรถไฟหรือท่าเรือหรือถนนเป็นหลักเชื่อมไปยังมาเลสิงคโปร์แต่ทางอีสานก็จะไปเชียงใหม่รถไฟความเร็วสูงแล้วก็กรุงเทพหนองคายกรุงเทพเชียงใหม่ ยันไปถึงถ้าเชื่อมไปหนองคายมันจะเชื่อมไปนี่ได้ไปจีไปลาวไปจีนได้
เวียดนาม
นี่ยาวเลยนะฮะรถไฟความเร็วสูงเราจะได้นั่งต่อไปถ้าเราไปเล่นตลกเชียงใหม่นะ
ไม่ต้องขับรถไปเอง
ไม่ต้องเอารถไปนั่งรถไฟความเร็วสูงไปปื๊ดเดียวกลับมาทัน
เดี๋ยวสงกรานต์เนี่ยไปเชียงใหม่เดี๋ยวผมไปวันนี้เลย
ทำไม
ผมเดินไป
โอ้โห
จะรีบไปอะไรขนาดนั้น
ช่วงหน้าไปเลยช่วงหน้า
ช่วงหน้าครับเรื่องเล่าขำๆรอคุณอยู่นะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะจ๊ะ